สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ มานี่มาพ้อกันแต่เช้าจ้าพี่น้อง ก่อนไปเฮ็ดงานพี่น้องพาพี่น้องมาสวนหลังบ้าน ถามว่าหนาวบ่หนาวหนาวพี่น้องหนาวคือเก่าน่ะอุณหภูมิณตอนนี้ เอ่อห้าองศาจ้ะก็เลยออกมาสวนจักหน่อยมันมีแดด มีแดดเลยออกมาสวน ก่อนสิไปเฮ็ดงานพาพี่น้องมาเบิง สวน <laughs> สกปรกรกรุงรังพี่น้องเพราะว่าบ่กล้าเอาทีมกองน่ะที่ว่าเป็นอย่างที่เป็นขาวจุนพูนจังซั่นเก็บเอาไว้ไว้ปลูกผัก ปลูกผักหน้าหนาวหน้าหนาวร้อนพี่น้องนี่แถวนี้ก็สิปลูกผักหมด แถวนี้ก็สิลงเป็นผักหมดพี่น้องนี่นี่เอากองผักมาตั้ง นี่ปลูกเป็นผักหมดนี่เห็นบ่มีแต่ มองนี่เป็นนั่นต้นนั่น โหระพาพี่น้องนี่ต้นโหระพาที่มันตายกับต้นนั่นผักอีตูเนาะ เอามาตั้งไว้ทั้งนอกแล้ว อันนี้เครื่องเฮ็ดบาร์บีคิว นี่แหละพี่น้องจะเอามาตั้งแถวนี้แหละนี่ เพราะว่าสวนน้ำมีน้อยเนาะมีน้อย อันนี้หัวฝรั่งพี่น้องมันฝรั่ง ก็เอามากองไว้เดี๋ยวจังสิฝังมันจังสิ ถมมัน พามาเบิงสวนจ้ะพี่น้องมาเบิง สวนไว้ก่อนเป็นคร่าวๆ <laughs> เบิงดอกหมองดอกไม้ พอท่านขึ้นดอกไม้นี่นี่ข่อยเฮ็ดสวนไว้แล้วพี่น้องดีใจไปนี่ ข่อยเฮ็ดสวนไว้แตน อัน เอิ้นจังใดล่ะมันเอิ้นเฮ็ดไว้เร็วนะ เนี่ยมัน มันนั่นเศร้าหนาวก็สิลงปลูกเลย ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งนำกันสวนบ่ใหญ่พี่น้องสวนข่อยก็บ่ได้ใหญ่เด้ พอได้ปลูกกินนำเขา ก็เอากองเอาหยังมาไว้ ต้นผลไม้รากไม้ปีนี้คือสิออก มันออกหลาได้พี่น้องมันออกหลานะ อากาศบ่ค่อยดีมันก็เลยออกซานะนี่ มาแอปเปิลแอปเปิลนะ มันออกซาเพราะว่า ปีนี้อากาศผิดปกตินะ ธรรมดาต้นมันนี่ออกดอกได้เด้นี่ ปีนี้ออกซาแสดงว่าอากาศผิดปกติมากเลย ว่าธรรมดานะอากาศผิดปกติปีนี้นี่ เห็นบ่ ต้นหมากแอปเปิลต้นแพรอันนี้ต้นอันนี้ต้นนี่ต้นพลัมจ้ะ ต้นพลัมอันนี้ต้นแอปเปิลพี่น้องบ่ทันมีดอกบ่ทันมีหยังเด้ อันนี้ต้นแพร ต้นแพรก็บ่มีดอกบ่ทันมีดอกนะพี่น้อง ธรรมดาก็จะมีดอกเลยเด้ อันนี้ก็แอปเปิล ผิดปกติขนาดเลยปีนี้อากาศ มีแต่ต้นดอกทิวลิปขึ้น ต้นดอกไม้เอาต้นต้นไม้หลังบ้านหลังบ้าน ยามลมมามันพัดแห้งแห้งพี่น้อง นี่ ลมมามันแห้งพัดแห้งแห้ง นี่เข้ามาเบิ่งอันนี้ต้นทิวลิปจักหน่อยนึง พี่น้องดอกทิวลิปมันขึ้นแล้วเห็นบ่ ทิวลิปมันขึ้นจานนี่ คือหน่อไม้ฝรั่งเนาะมันขึ้นคือจังหน่อไม้ฝรั่งบ้านเฮามันขึ้นเนาะ นี่ เริ่มขึ้นแล้ว นี่ เดี๋ยวก็สิ งามแถวนี้เนาะ พอมันลงก็จะปลูกอย่างอื่นพอทิวลิปมันลงก็จะปลูกอย่างอื่นแทน นี่ขึ้นหลายแล้วพี่น้องนี่ ขึ้นมาหลายแล้ว ทิวลิปจ้ะ เพราะเดี๋ยวเบิ่งน้ำเขาอยู่เพราะว่ามักดอกทิวลิปเนาะ มักดอกทิวลิปมันงามดีก็เลยเอามาปลูกปลูกที่เดียวกันแล้วเด้อพี่น้องบ่ต้องมาปลูกหลายเทื่อเด้อ ปลูกปีเดียวก็ขึ้นมาตลอดปีตลอดชาตินี่แหละนี่นี่บ่ ขึ้นหลายแล้ว ขึ้นหลายแล้วตะปุตะปิอยู่ อันนี้ก็ขึ้นใหญ่กว่าหมู่ ก่อนไปเฮ็ดงานพาพี่น้องมาเบิ่ง สวนจักหน่อยนึงเพราะว่ามันมีแดดพี่น้อง มันมีแดดก็ดีใจเนาะกันอยู่จังซี่ล่ะ เมืองนอกกันเห็นมีแดดเฮาก็ดีใจเนาะเพราะว่า มันหายาก หายากหาแดดนะ อืมเห็นแดดแน่ก็ดีใจเฝ้าออกมา จังฝรั่งนี่แหละเห็นเห็นมีแดดน่าก็ดีใจเฝ้ามาปลูกนั่นปลูกนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ หลังบ้านเขา ข่อยก็คือกัน เพราะว่ามาอยู่บ้านเมืองเขาก็เลยต้องเบิ่งเนาะ ว่าให้จังใด นั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยนึงก็ไปเฮ็ดงานแล้ว มาเบิ่งก่อนได้ยินว่าพี่ได้ยินว่ามื้ออื่นสิหนาวแฮงพี่น้องหนาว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  หนาวกว่านี้ก็แย่นะพี่น้องเนาะหนาวหนาว ทรมานยามไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเลิกงานมา สองสามทุ่มก็ หนาวแห้งนะพี่น้องหนาวจนว่า เว้านี่ <laughs> ฟันออกปากหุยๆเนาะ พี่น้องไป ไปนำกันจ้ะ สวัสดีอีกรอบจ้าพ่อพี่น้องเลิกงานมาแล้วเนาะ เลิกงานมาแล้วก็เลยว่า เมื่อเช้าพาไปเบิ่งแปลงผักเอ่อหม่องสิปลูกผักเนาะก็เลยว่า สิมาเบิ่งหาเบิ่งเม็ดผักว่ายังเหลืออยู่บ่ยังเหลือเอาอีหยังไว้แน่ เนี่ยพี่น้อง <laughs> อาบน้ำอาบท่าแล้ว นี่แล้วสิมาเบิ่งว่าอีหยังแน่นอนนี่ห่อจะเปาะจะแปะนี่ มันคืออะไร ใกล้แล้วพี่น้องอีกสองเดือนก็สิได้ปลูกแล้วก็สิมาเบิ่ง ว่าอีหยังแน่นอนนี่ ตะเปาะแต่แปะเขียนซื้อไว้อยู่ ก็สิได้ปลูกกินแล้ว อันนี้เม็ดแมงลัก ผักอีตูพี่น้อง ห่อใส่กระดาษไว้ดีๆ ห่อใส่กระดาษไว้ บ่ให้มันชื้นนะ บ่ให้มันชื้นกันมันชื้นมันก็สิมันก็สิเน่านะเม็ดมันก็สิเน่านะ ก็เลยห่อใส่กระดาษไว้ดีๆอันนี้มันแมงลัก อันนี้เม็ดอีหยังน้อนี่ เก็บเบิ่งซื้อก่อน เลิกงานไม่ได้ไปน้องเมื่อยสักพักมันก็จะเข้านอนแล้ว แต่มาหาเตรียมไว้มาเบิ่งไว้ว่าคิดพ้อว่ามีหยังในน้อ เขียนซื้อไว้อีหยังนี่ คะน้าอ๋อนี่เม็ดคะน้านี่พี่น้องนี่ นี่เม็ดคะน้าก็ห่อไว้ นี่ ห่อไว้ใส่อันนี้อย่างดีเลย เม็ดคะน้า เพราะว่า เดี๋ยวจะ แต่เม็ดคะน้าเก่ามันก็หล่นน้ำขี้ดินไหลอยู่พี่น้องมันหล่นน้ำขี้ดินก็ เอาไป พอมันใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยก็ เอาไปย้ายก็ได้นะปีนี้ก็สิปลูกหลายกว่าเก่า ปีนี้ก็สิปลูกหลายกว่าเก่าแล้วปีนี้ข้อยสิข้อยฮู้แล้วข้อยบ่เคยปลูกคะน้าจักเทื่อเนาะข้อยปลูกอยู่แต่ข้อยปลูกบ่เป็นข้อยฮู้ว่าเขาปลูกจั่งใดคืองามแท้เขาปลูกคะน้าจั่งใดคือได้งามแท้ ตอนนี้ข้อยรู้แล้วเพราะว่า ยามมันกำลังงามๆนี่เฮาเฮาอย่าไปปลูกพร้อมกัน คันปลูกพร้อมกันมันงามขึ้นมาพร้อมกันกินบ่ทัน กินบ่ทันพี่น้อง แล้วมันยามงามๆก็บ่กล้ากินเด้อข่อยน่ะผักน่ะข้อยได้เป็น แปลกมนุษย์ ยามงามๆน่ะบ่กล้าไปกินพูดน่ะมันใกล้สิออกดอกแล้ว ใบมันก็สิเริ่มมัน น้อยลงเนาะพี่น้องเนาะมันมันบ่รู้นะ หรือมันแก่มันก็สิเริ่มหดลงนะ ตอนมันกำลังงามๆนี่ใบมันใหญ่ไปเจอไปจานน่ะบ่กินได้นะ บ่กิน ตอนนั้นบ่กล้ากินเสียดาย ว่าแต่ผักหยังบ่ว่าแต่ผักบัวผักหยังก็ดังเพราะมันเหี่ยนๆแล้วก็ไปเล็มกินได้มันนี่ โรคจิตอย่างหนึ่งข่อยก็ได้ อันนี้อีหยังเนาะบัดนี้ นี่มันคืออะไร ขึ้นฉ่าย อ๋อเม็ดใบต้นขึ้นฉ่ายพี่น้องใบตั้งโออะนะ ตั้งโอ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ข่อยนี่ก็แปลกแปลก ยามงามๆน่ะเสียดายบ่กล้ากินบ่ว่าแต่อีหยังบ่กล้ากินบ่กล้าไปแตะมัน หดน้ำอยู่หั่นล่ะ เพราะมันสิเน่าแล้วก็ไปเคาะไปเลาะกิน เดี๋ยวเบิ่งก่อน มีอหย่างแน่แน่นี่ ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายปีนี้บ่ฮอดบ่บ่ฮอดแต่บ่ธรรมดามันสิมันสิอยู่ฮอด กลุ่มปีนะพี่น้องแต่ปีนี้มันหนาวแห้งโพด มันหนาวแห้งโพดขนาดอยู่ในบ้านข่อยนะอยู่ในบ้านข่อยนะเพราะว่ามันโดนนี่ มันติดลบสิบสิบเอ็ดสิบสองไปนะแม่ เป็นน้ำแข็งหมดทั้งอันกระถางนั่นที่ว่าข่อยหดน้ำลงไปหดน้ำลงไปแล้วมันไปเป็นน้ำแข็งเฮ็ดให้ขึ้นฉ่ายข่อยตายปีนี้มาก่อยลอย อันนี้ก็เม็ดคะน้าคือกัน อืมเอ้า คะน้าคือหลายแต่ละก็ใบอันนั้นอัน อันนั้นอยู่ไสละบัดนี้ ขึ้นฉ่ายก็ไว้ไสละพี่น้อง ขึ้นฉ่ายก็อยู่ไส อันนี้ก็คะน้าอันนี้ก็คะน้าเอ้าขึ้นขึ้นฉ่ายก็อยู่ไสไปเบิ่งก่อน เอ้ามันแม่นหายแล้วบ่ขึ้นฉ่ายข่อย อุ้ย ยังเฮียมาล็อกงอกแก๊ก ยังน้อมาที่นี่บ่แม่น ข่อยแห้ง ขึ้นฉ่ายก็บ่แม่น อันนี้แม่นบ่ ห่อไว้ดีโพดก็เลยจำบ่ได้ อันนี้ อ๋อขึ้นฉ่ายอยู่นี่พี่น้องอู้ย มันมันหาย ขึ้นฉ่ายอยู่นี่ เดี๋ยวพอหอดอันนานนะก็เสียไปวาน ข่อยสิปลูกหลายๆมาอย่างละปีนี้เพราะว่า เฮาหากินยากแล้วพี่น้องเนาะ ซื้อเขาก็แพงของปีนี้แพงแพง ปีนี้ของสิแพงกว่าเก่าพี่น้อง ปีนี้ของสิแพงกว่าเก่า เพราะว่าทุกอย่างปีนี้นำเข้าหมดอีหยังก็สร้างนำเข้าหมดแพง ข่อยก็สิปลูกหลายๆ สิปลูก ดอกมุงดอกไม้นะบ่ค่อย ก็สิปลูกแต่นอกบ้านอย่างเดียว แต่หมูผักก็สิปลูกในบ้านปลูกหลายๆปีนี้ แล้วก็สิปลูกไล่ๆๆกันไปบ่ได้ปลูกพร้อมกันนะคันปลูกพร้อมกันแล้วมันก็สิใหญ่ขึ้นมาพร้อมกันแล้วมันก็สิกินบ่ทันนะ กินบ่ทัน คือจังปีบางหันน่ะคะน้าข่อยน่ะพี่น้องเอ้ยยามมันเน่าจังไป ยามมันเฒ่าแล้วนะมันสิออกดอกจังไปเลาะกินอันตอนมันงามๆบ่กล้าไปกินมันบ่กล้าไปแตะปีนี้ล่ะ พอมันขึ้นงามๆข่อยสิตัดกินเลย อันนั้นบ่อันค่าแต่ ค่าแต่ชมเชยมันน่ะนะ ค่าแต่ชมเชยบ่กล้ากิน นั่นล่ะข่อยเป็นบ้า บ่ว่าจะปลูกผักยามใดคือกันข้าแต่ชมเชยบ่กล้ากิน ปีนี้ข้อยสิกิน พี่น้องเสือข้อยก็จังแหว่งหน้าแหว่งหลัง <laughs> เสื้อกันหนาว นั่นล่ะ ปีนี้ข้อยสิฟ้าวกินข้อยสิบ่ต้องบ่ถิ่มไว้โดน บ่มีกะเพราสงสัยกะเพราก็สิไป ซื้อมาแต่อันอันนั้นเอาไปซื้อมาแต่ร้าน ซื้อเป็นเป็นเป็นอันที่ว่าเป็นอันเขาเอามาขายเลยพี่น้องเขาเอามาขายกิ่งมันน่ะนะ บัดนี้เขาก็สิเอา ใบมันกินให้หมดแล้วก็จะเอาอันกิ่งมันน่ะ ก้านมันก็เอิ้นก้านเนาะ ก้านมันน่ะ มามาเสียบไว้น้ำน้ำมาเสียบไว้น้ำแก้วน้ำให้มันรากมันออกพอรากมันออกจังจะเอาไปปลูกนี่ก็ได้กินคือกัน เพราะว่าเคยปลูกแล้ว พวกอัน โหระพาน่ะคือกัน โหระพาก็เฮ็ดจั่งซั้นคือกัน โหระพาก็ไปซื้อมาเป็นกำที่ลำลาน ร้านคนจีนก็เอามาขายพี่น้องโหระพานะ แล้วก็พอเอาไปเลาะกินใบกินหยังมันแล้วก็เอาอัน ก้านมันละไปเสียบเอาไปไปไปแช่น้ำไว้ก่อนแช่น้ำไว้ก่อนประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นั่นล่ะรากมันออกเอาไปปลูก นั่นล่ะ อันนั้นก็เฮ็ดได้ แต่สำคัญที่ว่า มันสิหนาวมันสิร้อนบ่ล่ะมันสิร้อนให้เฮา ได้ช้ำมันบ่ล่ะ มันสิพุ่นน่ะ สิหนาวสิ เดือนเมษาแล้วพี่น้องโอ้ย ตัวสิได้นั่นแต่ก็สิเพาะมื้อนี้ก่อนแต่คะน้ามันสู้น้ำได้พี่น้องคะน้ามันสู้หนาวได้ คะน้าน่ะมันมันสู้หนาวได้แต่กับมันใหญ่แล้วมันสู้หนาวได้กับมันน้อยๆอยู่มันสู้บ่ได้นะ คันมันน้อยๆอยู่มันตาย มันบ่ตายมัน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 บ่ใหญ่นะพี่น้องมันเกิดมันแกรนเนาะ มันบ่ใหญ่อืม มันบ่ใหญ่จักเทื่อ ปีนี้ก็สิดูแลดีๆดีๆแล้วก็สิ สิบ่ปล่อยมันเฒ่าคือจังปีที่แล้วปีที่แล้วค่ะแต่อะสะออนมันงามสะออนมันงามบ่เคยปลูกคะน้านำเขาจักเทื่อบ่เคยปลูกมันงามเนาะ ปลูกบ่เป็นพี่น้องข่อยนะเฮ็ด สู้เฮ็ดทุกอย่างนะสู้เฮ็ดทุกอย่างนะมาอยู่บ้านนี้เมืองนี้สู้เฮ็ด บ่ว่าแต่บักพริกผู้อื่นเขาน่ะโอ้ย งามของข่อยต้นหนึ่งสองต้นก็กันเลาะ สาวเลาะแรงแล้วสะออน สะออนของเขาก็ว่าอันผู้ใดถามว่าอันผักงาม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 แฮง เพราะว่า แต่ยังไปเบิ่งของเขาโอ้ยของเขาอลังการงานสร้าง ของเจ้าของสำนีก็ปลื้มนะภูมิใจเพราะว่าเฮ็ดเองได้นะพี่น้องเฮ็ดได้นะ ภูมิใจภูมิใจของเจ้าของเอง นี่แหละ นี่นแหละมันนี่ก่อนไปนอนก็ มาเบิ่งผักก่อนพี่น้องมาเบิ่งผักแนวนี้ล่ะ มาเบิ่งผัก เพราะว่าเมื่อเช้าไปถ่ายพี่น้องเบิ่งหมองหมองปลูกเนาะหมองปลูกผักปลูกหญ้าหมองนั้นเดี๋ยวก็ได้ปลูกแล้ว ฟ้าวๆ เช้าหนาวเด้อสิได้ปลูกกินเร็วๆแฮงผักแพงพี่น้องแพงแฮง ธรรมดาหัวกะหล่ำน้อยๆจำนี่แต่ก่อนมันสิปอนด์หนึ่งเนาะ ตอนนี้สิเข้าสองปอนด์แล้วนะ สิเกือบสองปอนด์แล้วกับบ้านเฮาก็ร้อยหนึ่งนะ เกือบร้อยอ่ะบ้านเฮาก็เกือบร้อยนะพี่น้อง นะบ้านเฮาก็เกือบร้อยหัวหนึ่งเกือบร้อยบาทนะ มันแม่นบ่ล่ะนั่นล่ะ ก็ต้องกินนะเพราะว่าเฮาอยากกินนะคะเฮาก็ต้องกิน แต่กันเฮาพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดเอานะพี่น้องเนาะ คันเฮาพอปลูกได้ปลูกหยังก็เฮาก็เฮ็ดเอามันก็ บ่ได้หนักหนาสาหัสดอก เสาร์อาทิตย์เฮาก็ เฮ็ดแปลงปลูกผักยามแต่เฮาก็บ่ต้องได้รดน้ำซุมื้อนะพี่น้องอยู่นี่เฮาบ่ต้อง บ่จำเป็นต้องรดน้ำซุมื้อเพราะว่าฝนมันดุ ฝนมันดุฝนมันบ่อยมากเลย นั่นแหละ บักถั่วปีนี้คือสิบ่ปลูกดอก ลองเบิ่งเพราะว่าบักถั่วมันกินที่ พี่น้องบักถั่วมันกินที่หลาย มันก็ขึ้นไปห้างนั่นแหละรู้อยู่มันขึ้นไปอัน น้ำอันนั้นมันนั่นน่ะแต่เพียงแต่ว่ามันนั่น เกิดเฮาปลูกหยังข้างล่างมันก็มันบ่ขึ้นนะมันบ่งามนะ เกิดว่าเฮาปล่อยที่โล่งๆไปปลูกอย่างอื่นก็สิได้กินหลายก่อนข่อยสิเอาแม่นอยู่พี่น้องก็จะบักพริกไปปลูกงั้น คืออย่างปีที่แล้วก็ปลูกบักถั่วปีนี้ก็จะเอาบักพริกน่ะไปปลูกหม้องต้นบักถั่ว มันจะได้กินหลายๆ แม่นอยู่ก็รู้แล้ว นั่นแหละพี่น้องจังจังใดก็ ถ้าเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ว่าปีนี้สิมีผักงามบ่สิมีผักได้กินหลายบ่ แต่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะว่า สิเป็นจั่งใดปีนี้บ่แม่นสิหนาวฮอดเดือนเมษาสิ้นเดือนเมษาก็ บ่ต้องปลูกหยังกินแล้วบัดนี้ แต่ภาวนาอย่าให้มันหนาวโดนปานนั้นนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาสิได้เฝ้าปลูกผลไม้หลากไม้ปลูกผักปลูกหญ้ากินเนาะ นั่นล่ะพี่น้องกันเบิ่งนำกันเด้อว่าจะเป็นจั่งใดนี่อยู่นี่ล่ะเม็ดมันอยู่นี่ ทั้งขึ้นฉ่ายทั้งอัน ใบแมงลักทั้งคะน้าทั้งอัน หลายๆอย่างนะอยู่นี่พี่น้องเนาะแต่เบิ่งนำกันจ้า โอเคเนาะพี่น้องจังใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคนที่เขามาเบิ่งเขามากดไลค์กดแชร์ให้เนาะ กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางเนาะพี่น้อง มานี่สิไปนอนกันด้วยจ้า Good night จ้า สวัสดีค่ะ